ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องด่วนนะครับโดยกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาได้ออกประกาศปิด ยี่สิบห้า สถานที่นะครับและมีการจัดระเบียบเข้มข้นเลยอีก สิบเก้า พื้นที่โดยไม่มีกำหนดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาประกาศปิดสถานที่ใดบ้างนะครับคุณผู้ชมจะได้เตรียมตัวในการดำเนินการต่างๆนะครับครับกรุงเทพมหานครได้ประกาศนะครับสั่งปิดสถานที่ชั่วคราวฉบับที่ สิบห้า นะครับสถานที่ปิดดังต่อไปนี้นะครับ สถานบริการผับบาร์สถานบันเทิงและสถานประกอบการใดที่เปิดให้บริการในลักษณะที่คล้ายสถานบริการนี่ปิดเลยนะครับ สอง สวนน้ำสวนสนุก สาม สนามเด็กเล่นเครื่องเล่นสำหรับเด็กในตลาดตลาดน้ำตลาดนัด สี่ โต๊ะสนุกบิลเลียด ห้า สถานที่เล่นตู้เกม หก ร้านเกมและร้านอินเทอร์เน็ต เจ็ด สนามชนไก่และสนามซ้อมชนไก่ แปด สถานรับเลี้ยงเด็กหรือสถานดูแลผู้สูงอายุ ยกเว้นที่มีการรับตัวไว้พักค้างคืนเป็นปกติธุระนะครับ เก้า สนามมวย สิบ โรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ ยิม สนามม้า สิบสอง สถานประกอบกิจการอาบน้ำ สิบสาม สถานประกอบกิจการอาบอบนวด สิบสี่ สนามแข่งขันทุกประเภท สิบห้า สถานที่ให้บริการห้องจัดเลี้ยง สถานที่จัดเลี้ยง รวมถึงสถานที่อื่นใดที่มีลักษณะทำนองเดียวกัน สิบหก สนามชนโค สนามกัดปลา หรือสนามแข่งขันอื่นในลักษณะเดียวกัน สิบเจ็ด สนามพระเครื่อง ศูนย์พระเครื่อง สิบแปด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กก่อนวัยเรียน สิบเก้า สถานเสริมความงาม วงเล็บไม่ได้รับอนุญาตเป็นคลินิกเวชกรรม สถานที่สักหรือเจาะผิวหนังหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ยี่สิบ สถานที่ออกกำลังกายฟิตเนส ยี่สิบเอ็ด สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ สปา และสถานประกอบการนวดแผนไทย นวดฝ่าเท้า ยี่สิบสอง สนามฝึกซ้อมมวย โรงยิม หรือค่ายมวย ยี่สิบสาม สถานที่เล่นโบว์ลิ่ง สเก็ต หรือโรลเลอร์เบลด หรือการละเล่นอื่นในทำนองเดียวกัน ยี่สิบสี่ สถาบันลีลาศ หรือสอนลีลาศ ยี่สิบห้า อาคารสถานที่ของโรงเรียน สถาบันกวดวิชา และสถาบันการศึกษาทุกประเภท โดยห้ามใช้เพื่อการจัดการเรียนการสอน การสอบ การฝึกอบรม หรือการทำกิจกรรมใดๆ ที่มีผู้เข้าร่วมจำนวนมาก เว้นแต่เป็นการดำเนินการสื่อสารแบบทางไกล หรือด้วยวิธีอิเล็กทรอนิกส์โดยในข้อ ยี่สิบห้า นะครับ สำหรับอาคารสถานที่ของโรงเรียนเนี่ย เขามีกำหนดปิดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในส่วน อ่า อีก ยี่สิบสี่ สถานที่เนี่ยนะครับ เป็นการปิดยังไม่มีกำหนดนะครับ ปิดแบบไม่มีกำหนดระยะเวลานะครับ ต่อมาสถานที่ที่จะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันหรือการควบคุมการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด ก็ได้แก่ หนึ่ง ร้านอาหารหรือเครื่องดื่ม ร้านสะดวกซื้อ รถเข็น หาบเล่ แผงลอย ภัตตาคาร สวนอาหาร ศูนย์อาหาร โรงอาหาร ซึ่งไม่รวมถึงสถานบริการผับบาร์ ห้ามการบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในสถานที่ดังกล่าวเหล่านี้นะครับ สอง ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า และคอมมูนิตี้มอลล์ สาม ศูนย์แสดงสินค้า ศูนย์ประชุม หรือสถานที่จัดนิทรรศการ สี่ ห้องประชุมโรงแรม หรือศูนย์ประชุม ห้า ร้านค้าปลีก ค้าส่งขนาดย่อม ร้านค้าปลีก ค้าส่งชุมชน ตลาด ตลาดน้ำ และตลาดนัด หก ร้านค้าปลีก ค้าส่ง หรือตลาดค้าส่งขนาดใหญ่ เจ็ด ร้านเสริมสวย แต่งผม ตัดผมสำหรับบุรุษหรือสตรี ให้เปิดดำเนินการโดยจำกัดเวลา การให้บริการในร้านไม่เกินรายละ สอง ชั่วโมง และต้องไม่มีผู้นั่งรอในร้าน แปด สถานรับเลี้ยงเด็ก หรือสถานดูแลผู้สูงอายุ เฉพาะที่มีการรับตัวไว้พักค้างคืนเป็นปกติธุระ เก้า คลินิกเวชกรรมเสริมความงาม ร้านทำเล็บ สิบ สนามกอล์ฟ และสนามฝึกซ้อมกอล์ฟ สิบเอ็ด สนามกีฬา สิบสอง สวนสาธารณะ ลาน พื้นที่กิจกรรมสาธารณะ สถานที่ออกกำลังกาย สนามกีฬา ลานกีฬา สิบสาม สถานที่ให้บริการดูแลรักษาสัตว์ สปา อาบน้ำ ตัดขน รับเลี้ยง หรือรับฝากสัตว์ สิบสี่ สถานที่หรือสนามออกกำลังกายในร่ม สิบห้า สระว่ายน้ำสาธารณะ ทั้งกลางแจ้งและในร่ม สิบหก สวนพฤกษศาสตร์ สวนดอกไม้ พิพิธภัณฑ์ ศูนย์การเรียนรู้ แหล่งประวัติศาสตร์ โบราณสถาน ห้องสมุดสาธารณะ และหอศิลป์ สิบเจ็ด สระน้ำเพื่อการเล่นกีฬาหรือกิจกรรมทางน้ำในบึง สิบแปด โรงภาพยนตร์ โรงละคร โรงมหรสพ สิบเก้า สวนสัตว์ หรือสถานที่จัดแสดงสัตว์ ครับ ใน สิบเก้า สถานที่เหล่านี้นะครับ จะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุม เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาด อ่า อย่างเคร่งครัดนะครับ สำหรับใน สิบเก้า สถานที่เหล่านี้นะครับ ก็ยังเปิดได้ แต่ว่าต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมนะครับ และใน สิบเก้า สถานที่เหล่านี้นะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องจัดให้มีมาตรการป้องกันดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง บริการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย หรือการคัดกรองอาการป่วยในระบบทางเดินหายใจ สอง ให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า สาม อำนวยความสะดวกในการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่ง เมตร และจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมมิให้แออัด สี่ จัดให้มีที่ล้างมือด้วยสบู่ แอลกอฮอล์เจล หรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรค ห้า จัดให้มีการเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสของสถานที่ที่เกี่ยวข้องก่อนการทำกิจกรรม รวมทั้งระหว่างและภายหลังการทำกิจกรรมด้วย หก ให้มีการลงทะเบียนก่อนเข้าและออกสถานที่ และเพิ่มมาตรการใช้แอปพลิเคชันที่ทางราชการกำหนดนะครับ ผู้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามอาจมีความผิดตามมาตรา ห้าสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อนะครับ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครับและนี่ก็คือประกาศของกรุงเทพมหานครนะครับในการสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวฉบับที่ สิบห้า นะครับ มีการสั่งปิดสถานที่ ยี่สิบห้า สถานที่นะครับ อ่า อย่างไม่มีกำหนดยกเว้น อ่า อาคารสถานที่ของโรงเรียน สถาบันกวดวิชา และสถาบันการศึกษาทุกประเภท ตรงนี้นะครับ ปิดไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสถานที่อีก สิบเก้า สถานที่เนี่ยให้มีการวางมาตรการที่เข้มข้นในการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ